สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Nissan Fiera รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเดินทางไกล และไลฟ์สไตล์แบบแคมเปอร์รถคันนี้ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของนิสสันในตลาดรถกระบะยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่อัปเกรดและสมรรถนะที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Nissan Fiera มาในดีไซน์ที่ดุดันและดูพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้นิสสันแบบใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง รองรับการใช้งานแบบออฟโรดได้ดี ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้รถดูทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่และกระบะท้ายที่กว้างแข็งแรงเหมาะสำหรับบรรทุกของหนักหรือดัดแปลงเป็น Camper Van สำหรับการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Nissan Fiera สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายแม้เดินทางไกลคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลต่างๆได้ชัดเจนระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วและทั่วถึง มีช่องเก็บของหอลายจุดเหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Nissan Fiera คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ให้พละกำลังที่แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมแรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักและการลากจูง ระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับทั้งถนนเรียบและเส้นทางขรุขระทำให้รถคันนี้เหมาะกับทั้งงานหนักและการเดินทางท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์ ด้านความปลอดภัย Nissan Fiera สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวกล้องมองรอบคัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาของ สองพันยี่สิบหก Nissan Fiera คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับรถกระบะระดับเดียวกัน โดยจะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามการใช้งาน ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับงานบรรทุก ไปจนถึงรุ่นท็อปที่เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะไว้ใช้งานประจำวัน หรือดัดแปลงเป็นแคมเปอร์สำหรับทริปท่องเที่ยว โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Nissan Fiera เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความสบายสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มองหารถกระบะอเนกประสงค์คันเดียวที่ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งการทำงานและการเดินทางแบบแคมเอ